นี่รังนก สวยงามมากนะฮะ เดี๋ยวไปดู พาไปดูพริกไทยนะครับ ไม่ใช่พริกไทย พริกนะครับ พริกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ช่วงนี้ ก็พอได้เก็บได้เอาไปทำกับข้าวนะครับ ตอนนี้ดกอยู่ เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูส้มโอ ส้มโอ นี่ส้มโอ ตอนนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ไปต้นอื่นดีกว่า บรรยากาศรอบๆ สวนนะครับ เนี่ย ให้ดู นี่ ไอ้นี่ยังไม่เป็นลูกนะครับ น่าจะรุ่นหลังนะครับเนี่ย รุ่นแรกน่าจะอยู่ฝั่งโน้น โอ้ พริกต้นนี้ดกมากเลย นี่ ต้นเล็กนิดเดียวนะ <laughs> โคตรดกเลย เมื่อคืนนอน 4 ทุ่ม วันนี้ก็เลยตื่น 6 โมง ตื่นเช้า